ดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง อาหารที่ช่วยไม่ให้ระดับเอสโตรเจนสูงเกินไปมีอะไรบ้างนะครับ คือผู้หญิงบางคนมีระดับเอสโตรเจนสูงนะครับ จะทำให้ประจำเดือนมาเยอะกว่าปกติน้ำหนักขึ้นง่ายนะครับโดยเฉพาะต้นขาและสะโพกอารมณ์แปรปรวนวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับอะไรพวกนี้ แต่อาหารที่ช่วยลดระดับเอสโตรเจนมีอะไรบ้าง มีตั้งแต่ผักตระกูลกาลัมเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกกิมจิโยเกิร์ตไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อย ชาเขียวข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้เมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย <coughs> หรือน้ำมันเมล็ดแฟลกซ์ และอาหารที่ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลได้ดีเช่นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวอะโวคาโด และโปรตีนจากพืช หลีกเลี่ยงอาหารฟาสต์ฟู้ดแอลกอฮอล์และน้ำตาล แล้วก็ควรรับประทานไข่กับแซลมอนช่วยปรับสมดุลได้ดีด้วย ผู้หญิงที่มีระดับเอสโตรเจนต่ำควรทานอาหารแบบไหน อาหารผู้หญิงที่มีเอสโตรเจนต่ำจะมีอารมณ์แปรปรวนอาการร้อนวูบวาบ รอบเดือนมาน้อยกว่าปกติหรือเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนมีอาการผิวแห้ง ผมร่วงนอนไม่ค่อยหลับ น้ำหนักขึ้นง่าย ควรทานไขมันดีและโปรตีน โดยเฉพาะอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูง เช่นถั่วเหลือง เมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดงา ถั่วแดง คีนัว ข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้ ส่วนน้ำมันให้เน้นน้ำมัน เมล็ดแฟลกซ์และน้ำมันงา เรื่องของการปรับฮอร์โมนเน้นไปที่ ไข่ผักตระกูลกาหล่ำเช่นบรอกโคลีไข่อะโวคาโดปลาแซลมอนน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวอะไรพวกนี้ ช่วยปรับสมดุลได้ดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีเอสโตรเจนมากเกินหรือน้อยเกินก็อาหารก็เลือกเอาตามต้องการ นะครับ แล้วก็จะอย่าลืมออกกำลังกายแล้วก็อย่าเครียด อย่าอดนอนพักผ่อนให้พอ นะครับ อันนี้สำคัญมาก นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ